แฮมสิงห์ป่าตองครับลูกครึ่งครับ ไทยญี่ปุ่นครับแต่ว่าไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ลูกศิษย์ของคุณสมนึกพัฒบุรีครับ
แม่รุ่นนี้ใหญ่โตนะครับ68กิโลกรัมครับจับตาดูให้ดีนะครับอาวุธหนักแรงครับ เบคแฮมมีจุดเด่นก็คือการได้2การ์ดนะครับ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ โอ้โหเร่งก่อนเลยครับอับดอลล่าอันนี้ แม่จะกระโดดครับยังไม่มีจังหวะครับเบคแฮมอ้าวมาแล้วครับแข้งซ้าย เอาเจอบัดซ้ายครับลูกนี้ครับร่วงครับแต่ว่ากรรมการยังไม่นับครับ
สาดเข้าไปเลยครับเบกโอ้
โอ้โห
ย
เจอหมัดขวาครับ
แม่ลึกกว่านี้ครับ
โอ้โห
เอ้าครับ ซ้ายต้องออกเยอะๆครับโดยเฉพาะแข้งของเบคแฮมนะครับ
กลัวครับวันนี้ครับอับดอลล่าครับโอ้โหฮุกขวาครับย่อยแล้วครับแม่ขึ้นมาเป๋ครับ
เอาละครับ เป็นมวยที่ออกได้สองกาด นั่นแหละครับดึงจังหวะเอาละครับไม่ตกใจครับเบคแฮมช้อนโอ
โอ้โห้
ย
วันนี้เป็นคิวของเบคแฮมสิงห์ป่าตองครับลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น แม่เริ่มจะเร่งแล้วครับอับดอลล่าครับ แข่งสายมาแล้วโอ้
โอ้ย
โห แม่หมัดขวาเจอเข้าไปถึงกับย่อนะครับอับดอลล่า
เอาครับแลกเลยครับไม่มีใครกลัวใครแล้ว นี่ครับความมันทางช่อง8ครับแฟนๆติดตามกันได้ จันทร์ถึงศุกร์ใส่ไปเสียบไปเสียบไปเอา สู้กันสมศักดิ์ศรีครับ วัดกันเลยเอา
เริ่มจะจับจังหวะได้แล้วครับเบคแฮมกระโดดเข้าไป เข้ามาโอ้โหเจอแข้งซ้ายกระเด็นเลยครับลูกนี้อับดอลล่าบอกให้เดินเข้าหานะครับ โอ้โหลูกนี้เสียบสวยนะครับแต่ว่าโดนเบคแฮมผลักล้มลงไป โอ้โหหมัดขวาครับทิ้งไป แม่แต่ว่าเจอแข้ง
มวยแข้งมวยหมัดนะครับ
หลุด
นี่ครับเราจะเห็นความหลากหลายนะครับข้างจะไหลลื่นนะครับดูครับ
แม่
182ครับอายุแค่27นะครับ
ดูเหมือนว่าจะพอ มีเข่าซ้ายเสียบมาสวยนะครับอับดอลล่า เจอพลิก
ไม่ครับลูกพลิกนะครับ ดูจังหวะดึงครับปักเข้าไปครับ
แม่ตบฮุกซ้ายครับเจอศอกขวาสวน
นี่ครับ นี่ครับยืนกระต่ายขาเดียวยกเททิ้งเลยครับ แทงซ้ายดันเทลงไปโอ้โหซ้ายเบคแฮมครับดูครับหลบเบี่ยงตัวมุดลอดใต้ท้องแขนครับ นี่ครับซ้ายเตะยัดท่อนแขนอีกแล้ว
และแจ้งเกิดได้สำเร็จครับเบคแฮมสิงห์ป่าตองครับ เอาชนะคะแนนอับดุลลาห์อานิสจากอิหร่านไปได้